สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิงเมื่อคืนนี้วงสาวน้อยสะเดิดแบนด์เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องเป็นจังไดครับสะเดิดคักบ่พี่น้องสะเดิดจนว่านายห้างโจเพิ่นต้องมาโพสต์ชื่นชมลูกทีมเพิ่นนะครับ ผมประทับใจในการแสดงของลูกทีมผม สาวน้อยสะเดิดแบนด์ลูกทีมผมเก่งมากครับ วันนี้ผมได้เห็นผลงานกับตา สมกับซ้อมกันยันตี 3ตี 4สมกับผมที่นั่งคุมกำกับดูแลการแสดงสำคัญ พวกท่านเก่งมากครับ เกินคาดของผมที่คิดไว้อีก วันนี้วันแรกข้อผิดพลาดถือว่ายังมีแต่มีน้อย พรุ่งนี้ค่ำนี้ต้องดีกว่าวันนี้ แต่วันนี้ท่านสุดยอดลูกทีมผมทุกคนขอคารวะ ทุกตำแหน่ง ขอให้สร้างสรรค์ผลงาน ให้ออกมาสมกับแฟนๆติดตาม สมกับเจ้าภาพว่าจ้างเราทุกวัน ทุกคนเต็มร้อย และตั้งใจจนผลงานออกมาดีเกินคาดครับ ผมประทับใจสุดๆ รอรับงานรอรับโทรศัพท์เลยซอนุชครับพี่น้องกะสมซื้ออีหลีนะครับ วงสาวน้อยสะเดิดแบนด์มีแต่สะเดิดไปหน้านะครับม่วนไปหน้า FC เพิ่นจะคอมเมนต์เข้าไปว่าบ่มีเวลาพักได้หายใจเลยนะครับ มีแต่เต้นกับเต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอเสียง FC สาวน้อยหน่อยค่ะ เอายาว สะออนละหนุ่มสาวยุคใหม่ หัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนผ่านโลกาจะเปลี่ยนผ่านในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำโอ้ยทั้งลำเตยลำเทินลำหมู่กดบ่อยู่ถือกินบุญบาทอีนางนั้นเสือดินหากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรจะย้อนคืนบ้านนาหมอลำมาแล้วแนวงานมาสู่ลำโปกะเอิญละเพิ่นนั่นมัวลา
ทลายนั้นกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยก็พองามกระเทยสวยก็น่างามมาหูได้ซ้ำว่าร่างเพิ่นเป็นชายเรื่องข่าวได้ซ้ำว่าร่างเพิ่นเป็นชาย
แนมขวาซ้ายมาหลายคักอยู่แม่ไพ่ผู้หลับมารอจับเขาทางฟังละเบินแล้วมันเสมินหัวใจฟังละเบินแล้วมันเสมินหัวใจขอเป็นแฟนใหม่เอาไหมพี่ยาเตยลำลาเสด็จโดนเดือดองเลำลาเสด็จโดดเดดองป้อนใส่กองเฮามาป้อนใส่กัน ลืมเรื่องทุกใจวันนั้น มาป้อนใส่กันหน้าไปที่ลำเลินมาป้อนใส่กันหน้าไปที่ลำเลิน
เอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญที่ไม่ก็มาเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญที่เก่าก็มามาไลฟ์สดให้โลกอิจฉาใจม้วนอุราหน้าเวทีลำเพลินใจม้วนอุราหน้าเวทีลำเพลิน
โอ้ยเอิญนี่เขามาลำเพลินก็เกิดไว้แน่มาแน่โมคอยละสาวน้อยลำเลินยืนจันเฮินให้มาเซินมาเดินยืนจันเฮินให้มาเซินมาเดินใส่กระโปรงกันเขินมาเซินกันจะรีบหานเซินกันจะรีบหานรีบหานอยู่ริมหาน ฟังลำเพลินแล้วมันสะเบินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเบินหัวใจ
จบแบบเท่ๆย่างออกลั่นเว ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำนาย
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้า บันดาลความฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวงทั้งดีใจพร้อมยืนงงเพราะหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลา